สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
เม้าส์มันส์คันปากครับ
เต๋าทีวีพูลค่ะ
ชาโอเมกภพนะครับ
โอ้ช่วงนี้น่ากลัวมากสังคมอยู่ยากนะ
อ่าแต่ตอนนี้เราก็ต้องอยู่ให้ได้ก่อน
ไม่ลองลองแล้วอีโอมไปบัวเบิร์บใครเนี่ยเขาต่อยปากให้นะมึง
ทำไม ไม่กลัวหรอกแม่
ไม่กลัวนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดผอมอยากจะผอมเนี่ยนะฮะต้องโซโซโนนะคุณผู้ชมนะฮะคิดกันสองคนแม่ลูกเนี่ยขวัญพี่ขวัญกับลูกชายเขาเนี่ยครับพี่น้องต่อเนี่ยนะฮะ
อ่า เออ ใช่ครับ เป็นยังไง
คิดกันสองคนเพราะว่าเขาไปเอาสารสกัดเนี่ยจากต่างประเทศเข้ามา
อืม
นั่นก็คือซินไบโอติกในซินไบโอติกมีทั้งพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติกไอสารตัวนี้เนี่ยมันพิเศษอย่างหนึ่งมันจะไปทำงานในการเคลือบกระเพาะแล้วก็ลำไส้
ครับ
เวลาเราทานอะไรมากเกินความจำเป็นเนี่ยเขาจะดึงในแต่ละมื้อนะไม่ใช่แต่ละวันนะในแต่ละมื้อเลยเขาจะดึงเฉพาะที่ใช้งานในแต่ละมื้ออันไหนที่มันเกินความจำเป็นให้ขับออกไปกรองอีกหนึ่งชั้นด้วยสารสกัดจากกระบองเพชรนะคุณผู้ชมนะฮะแป้งไขมันน้ำตาลหรือคนที่ชอบทานขนมหวานเนี่ยนะฮะมันก็เป็นสาเหตุของความอ้วนเพราะฉะนั้นพี่ขวัญบอกว่าไม่ต้องห่วงแล้วก็พี่ขวัญบอกว่าขอตรึงราคาไว้ที่โปรนี้ตลอดไปนะฮะ
อืม ครับ
ตราบใดที่เศรษฐกิจยังไม่ดีขึ้นก็ยังขอตรึงราคาถึงแม้ว่าตัวซินไบโอติกพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติกจะนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาแต่ก็ขอตรึงเพราะอยากจะให้ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนผู้หญิงผู้ชายเนี่ยนะฮะอยากจะให้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีน้ำหนักที่ได้มาตรฐานวันนี้จัดโปรพิเศษค่ะ
ครับวันนี้ครับโปรโปรของโซโซโน่ครับปกติหนึ่งกล่องราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นต่อหนึ่งกล่องนะครับสนใจติดต่อได้ที่ไลน์แอดด้านล่างโซโซโน่ไทยแลนด์หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะจ๊ะ
ค่ะนะคะ
เริ่มต้นวันนี้กระแสหน่อยนิดหนึ่งนะครับเพราะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายคนพูดถึงกันเยอะมากเลยคุณแม่
คืออะไรอ่ะ
ตกใจอะไรล่ะฮะเพราะศรีสุวรรณครับโดนต่อยกลางวงสื่อกำลังให้สัมภาษณ์
ใจร้าย
ขณะไปร้องโน้สอุดมในแฮชแท็กเดี่ยวสิบสามนะเซ
ใจร้าย
เกิดอะไรขึ้นครับ งานนี้นะฮะที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือว่ากองปราบปรามเองศรีสุวรรณจันยาครับแน่นอนว่าเป็นเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเข้าไปการยื่นหนังสือครับร้องเรียนเอาผิดกรณีเดี่ยวสิบสามของโน้สอุดมแต้พานิชว่าหนุนการชุมนุมหรือไม่นะครับ
ค่ะ
งานนี้ครับช่วงหนึ่งของระหว่างกำลังให้สัมภาษณ์อยู่คุณแม่เกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายขึ้นมาสิ
ค่ะ ค่ะ
หลังมีชายปริศนาคนหนึ่งครับเดินเข้ามาลุงนี้ชื่อว่าลุง
ลูกสาว
ลุงศักดิ์นะฮะ
ค่ะ
เดินเข้ามายังจุดสื่อมวลชนกำลังให้สัมภาษณ์พร้อมนะครับปีการชกต่อยเข้าไปที่ใบหน้าคุณศรีสุวรรณก่อนที่จะทั้งสองฝ่ายจะชลมุนวุ่นวายต่อสู้นะฮะผัดกันลุกผัดกันรับนะฮะแน่นอนว่าชายคนดังกล่าวระบุว่าตั้งใจมาเพื่อวันนี้เลย
ค่ะ
เพื่อมาตบสั่งสอนเพื่อจะบอกว่าเห็น
ตบที่ไหนกูเห็นกำหมัดทุกหมัด
<laughs> บอกว่าจะมาบอกว่าคนเห็นต่างก็มีอย่าเลียจนเกินไปคำว่าประชาธิปไตยทุกคนต้องยอมรับความเห็นต่างหลายปีมานี้นายเนี่ยเป็นนักร้องดังกล่าวเนี่ยมาเยอะแล้วนะฮะ
อืม ฮะ
ดังกว่านักร้องแรปเปอร์นักร้องลูกทุ่ง
อืม อืม
ผมตั้งใจมาแบบนี้จริงๆในวันนี้
ค่ะ
พร้อมด้วยบอกว่าตนเนี่ยเนี่ยเนี่ยตนเนี่ยลุงศักดิ์เนี่ย
ค่ะ
หกสิบสองแล้วนะอายุอ่ะ
หกสิบสอง
เออแล้วก็ยินดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมขอโทษตำรวจที่มาทำภารกิจวันนี้ตรงนี้ด้วยอาจจะเกิดการวุ่นวายเกิดขึ้น
ค่ะ
ทราบชื่อคือว่าลุงศักดิ์หรือว่าคุณวีรชิตนะฮะรุ่งเรืองสิริผลนั่นเองนะครับ
ค่ะนะคะ
ตอนนี้คนก็แชร์กันทั้งคลิปทั้งภาพทั้งอะไรต่ออะไร
วันนี้วันนี้คือจริงๆแล้วมันจะมีข่าวอีกข่าวหนึ่งนะคะซึ่งมันมาตอนกลางเย็นๆกลางคืนที่เขาบอกว่าเป็นนักร้องแล้วมีภาพหลุดกำลังชอนิ้วยัง นักร้องคนนี้ต้องไปขอบคุณลุงศักดิ์นะคะ
แล้วก็ของคุณพี่ศรีด้วย
ขอบคุณลุงศักดิ์ก่อนเพราะถ้าเกิดไม่ลุงศักดิ์ไม่ปฏิบัติภารกิจเนี่ย
เออ อืม
มันก็จะไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
อืม
คือ คือต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้เปิดไปที่ใน Facebook หรือใน Instagram เนี่ยก็จะเป็นภาพเนี่ยนะฮะการก็เรียกว่าจริงๆแล้วมันคือการใช้ความรุนแรงนะฮะเราพูดกันแบบไม่เข้าข้างใครนะฮะเราแบบไม่เข้าข้างใครก่อน
อืม
พี่ศรีที่พี่เต๋าเคยเคยสัมภาษณ์เหมือนกันแต่ลุงศักดิ์นี่ยังไม่เคยเจอ
อืมอยากเจอไหมล่ะ
เออ คนเจอได้สัมภาษณ์แกได้เราก็คือคนไทยเหมือนกัน
เออ เออ เดี๋ยวก็ได้สัมภาษณ์เดี๋ยวก็ดังแล้ว
คือคือ การใช้ความรุนแรงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อาจจะไม่ได้เหมาะสมแต่ในเรื่องของ การทำงานของพี่ศรีมันมันเสี่ยงไง
อืม
การไปร้องคนเนี่ย อันนี้อมจะอ่านข่าวไหมหรือต้องให้แม่วิเคราะห์ก่อน
อันนี้หมดแล้วเราอ่าไม่ก็วิเคราะห์เลย
โอเคให้แม่วิเคราะห์แล้วกัน การไปร้องคนโดยเฉพาะร้องหลายๆเรื่องเนี่ยนะฮะพี่ศรีตอนนี้ลูกยังอ่อนอยู่ลูกเขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นคุณพ่อลูกอ่อน เราต้องระวัง เราร้องอีกฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็จับตามองเรา
อืม
พอเราร้องเขาเยอะๆๆๆๆๆเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่า ทำไมร้องแต่ฝ่ายนี้อีกฝ่ายหนึ่งไม่ร้อง
อืม
พี่ศรีต้องระวัง ต้องระวังต้องต้องต้องเลิกแล้ว
เออ
ต้องเลิกอาชีพเป็นนักร้องแล้วเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นการเตือนแล้วว่าแค่ต่อย
อืม
แล้วไม่ได้ต่อยแบบว่าไม่ให้คนเห็นด้วยต่อยต่อหน้าสื่อมวลชน
หน้ากองปราบเลยอ่ะ
เหตุเหตุเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆในประวัติศาสตร์ไทยนะคะ
อืม
ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆที่แบบว่า ต่อยกันแบบโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวแล้วสื่อมวลชนตั้งกล้องกันครบ record กันครบเลยอะทุกมุมอะ
อืมสื่อมวลชนห้ามไหม
สื่อมวลชนอ่าสื่อมวลชนก็ต้องถือกล้องดูแลกล้องเพราะว่าเดี๋ยวกล้องมันราคาแพงไง
ครับ พายมันเดี๋ยวมันพัง
มันพังไงไม่มือเขาก็ต้องไม่ปิดไง
เออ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 
เสียงเสียงต้องเข้า
อืม
<laughs> ไม่งั้นจะได้ยินเสียงมันพวกเพี้ยเพี้ยพวกเหรอ
เออ
พี่ศรีต้องหยุดนะคะ
ครับ
อันนี้ในฐานะน้องนะคะน้องน้องคนหนึ่งที่เคยสัมภาษณ์พี่อันนี้อันตรายแล้วอันตรายแล้วเราเราเป็นคุณพ่อลูกอ่อนด้วย
ครับ
ต้องหยุดเลยค่ะชั่วโมงนี้
อืมอืม
นะคะ หยุดไปเลยนะคะไปทำอย่างอื่นเลยเพราะว่าอันตรายเราเป็นห่วงพี่ศรี
อืม
สิ่งที่พี่ศรีร้องหลายเรื่องก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ดีแต่หลายเรื่อง
ครับ
เขาก็จะมีบุคคลที่เขาอยู่อีกฝั่งตรงข้ามมีความรู้สึกว่าอ้าวแล้วทำไมเหตุการณ์อย่างนี้ไม่มาร้อง
อืมอืมอืม
มันจะเกิดการเปรียบเทียบแล้วก็มันจะเกิดความคับแค้นใจของคนในสังคม
อืม
แล้วมันก็เหตุการณ์นี้คงจะไม่ใช่ครั้งแรกอีกต่อไป
อืม
แล้วมันก็จะเป็นอีกหลายๆครั้งสำหรับพวกที่เป็นชอบตัวทำตัวเป็นนักร้อง
อืม
เราก็ทราบกันดีว่าในสังคมไทยมีนักร้องเยอะ
ครับ
นักร้องในที่นี้คือร้อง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 ไม่ใช่นักร้องเพลงนะคะ
อืมร้องเรียน
นี่คือเหตุนี่เออร้องเรียนอ่ะเหตุการณ์นี้มันจะไม่ใช่เหตุการณ์แรก
อืม ครับ
นะคะมันจะเป็นเหตุจุดเริ่มต้นในการ อ่า grand opening ตัดริบบิ้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังเรายังเป็นคุณพ่อลูกอ่อนอยู่และภาพที่สื่อมวลชนเอามาลงเนี่ยมันจะอยู่ใน ในโลกออนไลน์เนี่ยอีกเป็นร้อยปี
อืม
นะคะตราบที่ว่าเราเสียไปแล้วภาพพวกนี้ก็ยังอยู่ยังเป็นเรื่อง Talk of the Town อยู่
ยังพูดตลอด
มันยังพูดตลอดนะคะในรอบปีว่าเหตุการณ์อะไรมันจะเกิดขึ้นในเดือนนี้วันที่เท่านี้เวลาเท่านี้เหตุการณ์อันนี้มันจะเกิดขึ้นในการประมวลข่าวของนักข่าว
อ่า ต้องจารึกวันที่ไว้เลยอ่ะ
มันจะลึกวันวันเวลาไว้หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหยุด
เออ
ต้องหยุดน้องเตือนด้วยความรักน้องเตือนด้วยความเป็นห่วง
ครับ
เพราะว่าพี่ยังลูกอ่อนอยู่นะคะ ต้องหยุด ต้องหยุดได้แล้วนะคะ
ครับ
อืมอันตรายพี่
อืม
เราร้องอีกฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ไม่พอใจ
อืม
เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเหมือนเขาโดนรังแกอยู่ฝ่ายเดียวว่าเอ้ยทำไมร้องแต่ของกู
อืม เอะอะกะลองเอะอะกะลอง
เออเออร้องร้องอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาเห็นต่างเห็นต่างเห็นต่างมันก็จะมีคนที่มีเนี่ยอย่างอย่างพี่ศักดิ์เนี่ย
อืม
เกิดขึ้นอีกหลายคน
อืม
พี่ศักดิ์จะไม่ใช่คนแรก
อืม
และจะไม่ใช่คนสุดท้ายด้วย
อืม
อืมเราไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงในสังคมนะคะมีแต่เขาไม่เห็นด้วยแต่ว่า
ครับ อืม
มันมีเหตุและผลที่ทำให้เขามีความรู้สึกว่า
เหลืออด
มันไม่ไหวแล้วอะ
อืม
แล้วตอนที่ได้ดูอีกหลายคลิปเนี่ยนะฮะภรรยาของพี่ศักดิ์เขาก็บอกว่าร้องแต่ ฝั่งนี้ทำไมฝั่งอื่นไม่ร้อง
อืม อืม
เนี่ยต้อง
มันคือความในใจ
มันเป็นความในใจของเขาที่เขาอัดอั้นมานาน
ใช่ เออ
เราไม่สนับสนุนความรุนแรงเด็ดขาดช่องเราไม่สนับสนุนความรุนแรง
มัน อืม
แต่ว่า
เมื่อภาพมันมีมาแล้วอ่ะมันออกไปแล้วอ่ะเออ
มันมีมาเรียบร้อยแล้วมันออกมาเรียบร้อยแล้วมันจะอยู่ในโลกใบนี้อีกเป็นร้อยปี
อืม
ต้องหยุดแล้วค่ะพี่ต้องระวังเราต้องเอาตัวเรารอดก่อนลูกเรายังยังยังเล็กอยู่
อืม
นะคะ
มันอยู่ในพื้นที่ไม่ปลอดภัยอ่ะถ้ามองเนี้ยอืม
มันอยู่ในพื้นที่ไม่ปลอดภัยแล้วนะคะเราไปอยู่ใน safe zone ดีกว่านะพี่ศรีเนาะ
อืม ครับ
ส่วนพี่ศักดิ์แกก็แมนแมนอ่ะแกก็บอกแล้วว่าแกพร้อมที่จะเขาเรียกว่ายอมให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย
ครับ มาต่อยให้สัมภาษณ์แล้วก็นั่งรถกลับกลับแล้วก็ถ้าจะเอาเรื่องอะไรก็เดี๋ยวมา
ขับรถมอเตอร์ไซค์กับกับเมีย แล้วพรุ่งนี้แกจะไปออกโหนกระแส
ใช่
แกได้แสงเต็มๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับแต่แต่แต่ดูทรงลุงศักดิ์ไม่ได้หิวแสงนะ
เขาไม่ได้หิวเขาทนไม่ไหว
เออเขามาระเบิดแสงแล้วตอนนี้
ดูจากดูจากดูจากการพฤติกรรมของลุงศักดิ์ลุงศักดิ์แล้วกันเขาเรียกเรียกพี่ศักดิ์แล้วกัน เขาไม่ได้หิวแสงคือเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เขามีความรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย ทำไมร้องแต่ฝ่ายนี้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 เขาก็มีความรู้สึกว่าทำไมไม่ร้องอีกฝ่ายหนึ่งหรือฝ่ายตัวเองบ้าง
อืมอืม อืม
นี่แหละครับพี่ศรีต้องระวัง ต้องระวังมันเป็นการเตือนแล้ว มันจะไม่มีศักดิ์คนเดียวแล้วทีนี้มันจะมีศักดิ์หนึ่งศักดิ์สองศักดิ์สาม เหตุการณ์นี้เป็นการ grand opening การต่อยนักร้องต่อหน้าสื่อ
นั่นแหละ ไม่ได้ทำเงียบๆด้วย
นะคะเราเป็นห่วงนะลูกไอ้เป็นห่วงพี่ศรีนะคะอืม
ครับโอเคนะฮะอ่ะจบจากพี่ศรีสุวรรณจันยาไปนะครับเรามาดูนี่ดีกว่าครับเลื่อนรอบที่สองแล้วสำหรับดีเจแมนแล้วก็ใบเตยนะครับส่งตัวแทนยื่นหนังสือเลื่อนส่งเอกสารชี้แจงเป็นวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นั่นเองนะครับ
เอา เลื่อนไปเรื่อยๆหรือเปล่า
อ่านั่นแหละครับดีเจแมนแล้วก็ใบเตยครับเข้ารับทราบข้อกล่าวหาคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ที ดี ครับเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมก็ได้มีการเตรียมเอกสารชี้แจงเพิ่มเติมในประเด็นดังกล่าวที่ยังไม่ได้ตอบ ดี เอส ไอ นะครับจากกำหนดการเดิม สามสิบ กันยายนที่ผ่านมาแล้วก็เลื่อนมาเป็นวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมพอมา สิบเจ็ด ตุลาคมคือเมื่อวานเนาะก็ไม่ได้ไปครับปรากฏว่าล่าสุดส่งตัวแทนจากทนายความส่งตัวของดีเจแมนแล้วก็ใบเตยเนี่ยนะครับเดินทางมา ดี เอส ไอ พร้อมส่งหนังสือฮะคุณผู้ชมเป็นการขอเลื่อนนัดหมายไปอีก สิบห้า วันจากนี้
อืม
เดิมต้องเข้า สิบเจ็ด ตุลาก็กลายมาเป็นเดือนหน้าในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แทนนั่นเองนะครับขณะที่นะครับทางฝั่งของอาใบเตยเองฮะได้เคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี โพสต์ภาพ ไอ จี Story พร้อมหน้าสามีแล้วก็ลูกสาวขณะที่สามีเนี่ยกอดภรรยาแล้วก็ลูกสาวจุ๊บทั้งคู่สุดอบอุ่นครับพร้อมแคปชั่นบอกว่าในวันที่อากาศดีนะครับพร้อมแท็ก ไอ จี ไปที่ดีเจแมนแล้วก็ ไอ จี ลูกสาวครับด้านดีเจแมนก็มานะฮะ repost ไอ จี Story ของภรรยาด้วยเช่นเดียวกันนะครับอืม
เขาก็เขาบอกเลยว่าให้ไปหาเอกสารที่จะยืนยัน ข้อเท็จจริงในจำนวนเงินที่ทาง ดี เอส ไอ เขาตั้งคำถามว่าเงินจำนวนนี้มาจากไหน
อืม
แล้ว น้องเขาก็บอกว่าขอไป
เก็บก่อนเก็บหลักฐานอะไรเงี้ยเหรอ
ไปไปรวบรวมหลักฐาน
อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย จากวันนั้นถึงวันวันเมื่อวานวันนี้ใช่ไหมหรือเมื่อวาน
สิบเจ็ดเมื่อวาน
เมื่อเออเมื่อวานเนี่ย
ครับ
ก็ใช้เวลาไปหลายอาทิตย์แล้วนะครับประมาณ
เป็น
สองอาทิตย์แล้วนะหลายอาทิตย์นะหลาย
อืม ค่อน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 เดือน
ครึ่งเดือนอะครึ่งเดือนแล้วอะ
เออใช่
พี่ว่ามันแปลกๆแล้วนะ
แปลกยังไงล่ะ
คือ พี่ว่ามันแปลกมันเริ่มแปลกๆแล้วอะคือคือน้อง
ตรงไหนอ่ะ
น้องเริ่มให้ทนายมามาผัดไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆพี่ว่ามันแปลกๆแล้วนะคะน้องอาจจะยังรวบรวมไม่หลักฐานไม่พอเหรอเฮ้ยแต่มันก็นานแล้วนะ
อืม อืม
ตั้งจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะลูกนะอันนี้คิดตามพี่เต๋านะลูกนะที่ใครใครดูรายการนะลูกนะ
อืม
จากวันนั้นถึงวันนี้แล้วจากวันนี้โอ้โห
ไปอีกสิบห้าวัน
โอ้โห
อืม
มันนานแล้วนะ
อืม
โอ้มันหลายครั้งแล้วอะ
อืม
แทนที่ว่าวันนี้จะไปยื่นให้เสร็จใช่ไหมแล้วมีข่าวพี่ศรีกบนะ
อืม
กลับกลายเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคนเขาจะไปรอวันที่เท่าไหร่นะวันที่วันที่หนึ่งหนึ่งพฤศจิกาอีกอะหนึ่งพฤศจิกาวันอะไรอะ
หนึ่งพฤศจิกา เออ
เดี๋ยวนักข่าวก็จะไปรอที่ ดี เอส ไอ แล้วถ้าเกิดหนูเลื่อนอีกอะทีเนี้ยคนเริ่มตั้งข้อสงสัยละ
อืม
คนเริ่มตั้งข้อสงสัย แต่ถ้าเกิดในเรื่องของกฎหมายเนี่ยโอเคมันก็สามารถทำได้
ครับ
แต่อย่าลืมว่า วันนั้นพูดบอกว่าสิบเจ็ด
อืม
แล้วเลื่อนอีก
เลื่อนมาเป็น
แล้วพี่กลัวว่าวันที่หนึ่งจะขอเลื่อนอีกอะสิ
รอบสองแล้ว ก็เป็นรอบที่สามไม่รู้อันนี้ไม่รู้อนาคต
อันนี้ไม่รู้แล้วนะ อันนี้ไม่รู้แล้ว
หลักศาลให้เลื่อนกี่ครั้งอะถ้าตามหลักจริงๆแล้วเอ้ยไม่ใช่ศาลดิพูดผิดดีเอส
พี่ไม่แน่ใจอ่ะพี่ต้องต้องถามทนายอ่ะ
ไอ เนาะเขาต้องมายื่น
เมื่อพี่ต้อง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 ถามทนายความว่ากรณีอย่างนี้มันสามารถที่จะยื่นเลื่อน
ไปเรื่อยๆได้เหรอ
มันไม่ได้นะมันมีมันมันก็มีขอบเขตของเขานะ
เออมากำหนด อืมอืมอืม
ว่าเลื่อนได้กี่ครั้งพี่พี่ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่า ผู้ต้องหาในคดีนี้ไอ้ผู้ต้องหาในคดีนี้หลายคนก็อยู่ลาดยาววิลเลจหมดแล้วนะคะ
ครับ
เนี่ยมันเริ่มแปลกๆแล้ว
อ่า
เริ่มแปลกๆแล้วนะคะก็เดี๋ยวเรารอรอกันต่อไป
ครับ หนึ่งพฤศจิกาเนาะว่าจะยังไง
ตอนนี้ก็เล่นข่าวพี่พี่ศรีกับพี่ศักดิ์ไปก่อนศักดิ์กับศรี
ครับ
อืม
เออคู่กัน
ศักดิ์ศรีเออ
คู่กันนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนพักเบรกในเบรกนี้นะครับไปดูโตโน่ ภาคินดีกว่าครับเน้นนะฮะใช้ท่ากบว่ายข้ามแม่น้ำโขงนะคุณแม่
นะฮะก็
เออเผยตอนนี้ยอดบริจาคทะลุห้าล้านแล้วเรียบร้อยนะครับ
ดีค่ะลูก
อ่าเรียกได้ว่าเตรียมตัวนับถอยหลังแล้วเหลือเวลาอีกห้าวันนะครับสำหรับโตโน่ ภาคินนะครับซึ่งประกาศความตั้งใจว่ายแม่น้ำโขงในระยะทางสิบห้ากิโลเมตรจากไทยไปสปป.ลาวนะครับและระดมทุนช่วยเหลือโรงพยาบาลคุณหมอและพยาบาลเนี่ยนะครับล่าสุดได้ออกมาโพสต์ ไอ จี ส่วนตัวเผยความคืบหน้านะฮะเตรียมเรื่องของความพร้อมนะครับครั้งนี้บอกว่าฝึกในอุโมงค์น้ำผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับการว่ายต้านน้ำกับกระแสน้ำเราทำได้สูงสุดที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ เมตรต่อวินาทีทำได้ดีกว่าครั้ง One Man and the Sea นะครับตอนนั้นทำได้แค่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เมตรต่อวินาทีเท่านั้นเองตอนที่ไปว่ายที่ทะเลนะฮะคราวนี้นะครับแม่น้ำโขงครั้งนี้เขาว่าตั้งใจแบบนี้จะใช้ท่ากบนะฮะ
พายุ พายุจะเข้าแล้ว
ให้มากขึ้นนะฮะโนเซตเหรอชื่ออะไรนะชุนโนศาสตร์เนศาสตร์อะไรวะนะฮะ
จะเข้าแล้ว
เออตั้งใจว่าจะใช้ท่ากบนะครับให้มากขึ้นเพื่อการมองเห็นสถานการณ์ต่างๆในน้ำได้ชัดเจน
ค่าอะไรนะ ค่าสุวนันท์
ถ้า เออถ้าสุวรรณานกลบนะฮะหรือจะเป็นท่าทรงสิทธิ์ก็ได้อ่า
กบสุ เออนะคะ
เหลือเวลาอีกห้าวันตอนนี้ยอดบริจาคไปห้าล้านกว่าบาทแล้วจ้าจากวันนี้ไปผมไม่อยากจะรับรู้ยอดแล้วจนกว่าจะถึงวันไหว้ถึงฝั่งไทยไม่ต้องส่งมาบอกว่านะครับว่าต้องได้กี่บาทกี่บาทตอนนี้โฟกัสเรื่องการฝึกซ้อมการไหว้จริงแล้วครับมันตื่นเต้นมากขึ้นทุกวันเลยครับเรียนตามตรงนะฮะ
เขาไหว้วันไหนอ่ะ
อีกห้าวันไหม
โอ้ แล้วเนี่ยมีข่าวพี่ศรีกบอีกแล้ว
สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง
อ๋อยี่สิบสองก็
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนี่แหละประมาณนี้แหละ
ไม่รู้นะแต่ว่า
อีกห้าวันไงก็
เอออีกห้าวันค่อยค่อยค่อยพูดกันตอนนี้เราข่าวพี่ศรีศักดิ์พี่ศักดิ์ศรี
เออ อีกห้าวัน เออแต่ว่าถ้าเขาลงแม่น้ำโขงเมื่อไหร่แน่นอนว่านักข่าวก็ต้องรอซูมอยู่แล้ว ส่องแล้วในแม่น้ำโขง
อืม แม่น้ำโขง
สิบห้ากิโลเมตร
โอมนี่ก็เคยเป็นนางเอกเรื่องไอ้นี่นี่
อะไร
พูดแม่น้ำโขง
<laughs> ว่าแหละ ไหนวันนี้ไม่มีแรงวันนี้ไม่มีแรง เออ
กูเห็นพี่ศักดิ์กับพี่ศรีต่อยกันกูก็เริ่มมีแรงดูแล้ว
แรงดูชอบความรุนแรงหรือเปล่า
มันเออมันไม่เกี่ยวนะคะเพราะว่าเขาแชร์กันมาแล้วก็มันต่อยเนี่ยเขาไม่ได้ไปต่อยกันที่ไหนเขาต่อยกันหน้าสื่อมวลชนเพราะฉะนั้นเนี่ยกล้องทุกกล้องจะมีการ record กันหมดทั้งภาพแสงสีเสียงนะคะเซนเซอร์ลาวเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาบอกว่าคนที่ดูเนี่ยเป็นคนชอบความรุนแรงเนี่ยอย่าโง่พูดนะคะ
คือ ครับ ไม่ใช่ ครับ
อย่างโง่พูดแต่ว่าเราไม่สนับสนุนแต่ว่าอย่าไปบอกว่าอุ้ยมึงดูอย่างเงี้ยมันชอบความรุนแรงไม่
อืม ครับ ครับ
เขาต่อยตรงหน้าสื่อมวลชนแล้วตอนนั้นเนี่ยมีการ record ไว้หมดทุกมุมทุกมุมกล้อง
ไม่บางบางสำนักข่าวก็ไลฟ์สดด้วย
มันยิ่งมันยิ่งกว่ามันยิ่งกว่าลุมพินี
อืม
มันยิ่งกว่า มวยไทยเจ็ดสี
อืม
โอ้เจ็ดสีก็ลุมพินีไหม
เออเทนไฟเทนยิ่งกว่า
เออที่เดียว
อีก
Ten Fight Ten
เออ
มันมีทุกมุมมันมีทั้งแสงสีเสียงครบเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เขาดูได้ค่ะเพราะว่ามันไลฟ์สดด้วย
ครับ
มันมีการไลฟ์สดอย่าไปบอกอุ้ยอีเพื่อนลูกสาวก็เธอเพื่อนบอกเธอชอบความรุนแรง มันไม่ใช่ค่ะเขา record แล้วแล้วพี่ศักดิ์เนี่ย
อืม
ก็เดินไปหาพี่ศรี
อืม
แล้วก็เปรี้ยเข้าไปเลย
เดินไปดุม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 เข้าไปเลย
อ่าแล้วก็เปรี้ยเข้าไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เขามีสิทธิ์ที่จะดูค่ะ
อืม
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ดูเขาจะชอบความรุนแรงเขาดูเพราะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม อืมมันเป็นสถานกา
มันเป็นสถานการณ์สดๆร้อนๆมันเป็นข่าวซึ่งตอนนี้ไปเปิดไปในไวรัลหน่อยเนี่ยมันก็มีกันหมดแล้ว
รณ์มันเป็นข่าวเอ อ เจอทุกเว็บทุกช่องแล้ว
มันเจอทุกเว็บทุกช่องมีทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นคุณจะมาบอกว่าสนับสนุนความรุนแรงไม่ใช่ค่ะเราดูได้เพราะว่าเขา
อืม อืม
record
ครับ
เราก็ตกใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
อ่า
เวลาเราตกใจเราก็ต้องดูให้จบ
อืม
แล้วเราก็ต้องใช้เหตุผลแล้วก็วิจารณญาณดูว่ามันเป็นความรุนแรงแต่
อืม
ในความรุนแรงนั้นมันก็จะต้องมีเหตุและผลของแต่ละฝ่าย
ใช
นะคะโอเคค่ะ
่ จู่ๆครับ
อ่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะพี่ขวัญบอกเลยนะคะยังตรึงราคาไว้เหมือนเดิมนะคะ
ใช่ครับ
โซโซโนของเราคุณผู้ชมนะซินไบโอติกพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติกยังขายราคาเดิมเคลือบกระเพาะลำไส้ดึงเฉพาะที่จำเป็นอันไหนเกินความจำเป็นขับออกไป
ครับ ครับ
กรองอีกหนึ่งชั้นสำหรับคนที่ต้องการที่จะทำให้ลงเร็วๆนะคะด้วยสารสกัดจากกระบองเพชรน้องต่อร้อยกว่าโลยังเหลือหกสิบโลได้พี่ขวัญเป็นไขมันพอกตับยังหายได้คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงก็ต้องทำได้เช่นเดียวกันวันนี้จัดโปรเดิมค่ะ
อืม ครับจัดเลยครับปกติโซโซโน่หนึ่งกล่องราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับวันนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทต่อหนึ่งกล่องเท่านั้นนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจอยากจะลดน้ำหนักติดต่อไปที่พี่ขวัญที่ ไลน์ แอดด้านล่างขึ้นแล้วนะครับโซโซโน่ไทยแลนด์หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะจ๊ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ